สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะพาทุกคนไปทัวร์ Everland ด้วยกันนะคะ Everland ที่เกาหลีค่ะ เขาเป็นทั้งรีสอร์ทสวนสนุก แล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้เราทำนะคะ Atomy ประเทศไทยค่ะ พาสมาชิกไปทัวร์ Everland นะคะ กระชากวัย แล้วก็เติมเต็มความสนุกสนานกันหน่อยในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ แต่ก่อนเข้าสู่ Everland ค่ะ เจ๊ยบยังคงต้องมีงานต้องเคลียร์ผ่านออนไลน์นะคะ พี่ๆเขาก็แอบถ่ายภาพกันไปค่ะ กว่าจะเคลียร์งานเสร็จนะคะ พี่ๆเขาก็ถ่ายรูปไปกันเยอะแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้จะพร้อมแล้วทุกคนพร้อมไปทัวร์กันหรือยังคะถ้าดูจากในวิดีโอนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าลมพัดแรงมากๆนะคะ แล้วอากาศก็ยังคงหนาวมากๆสำหรับเดือนมีนาของเกาหลีนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหากับคนไทยค่ะ เราพร้อมสู้นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็เก็บบรรยากาศถ่ายภาพไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ทางเข้ากันเลยและกิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปทัวร์ซาฟารีในหน้าหนาวของเกาหลีนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าอาจจะแห้งๆนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นสีน้ำตาลอยู่นะคะ แต่ว่าสัตว์ต่างๆก็น่ารักมากๆค่ะ แถมเจ้าหน้าที่ของซาฟารีเขานะคะ ก็น่ารักเช่นเดียวกัน เสียอยู่อย่างเดียวค่ะ คือฟังเขาไม่ออกนะคะ เพราะว่าเขาพูดเกาหลีตลอดงานเลยค่ะ แต่ว่าบางคำก็พอจะจับได้นะคะ ใครพอจะฟังเกาหลีออกมาช่วยจะแปลหน่อยนะคะ
자, 저희 아프리카 사자 친구도 만나봤으니 노스밸리의 백사자 친구도 만나볼 건데요. 굉장히 크고 멋있는 파워한 친구예요. 바로 여러분 오른쪽에서, 아 죄송합니다. 바로 여러분 왼쪽에서 등장합니다. 굉장히 커다란 백사자의 벽화를 보실 수 있는데요. 만나봐야 되겠죠? 천사나 마지아 친구들은 슈렉 동반자의 동키 친구의 씨지 모델인 아프리카 당나귀 친구 들을 여러
สถานีต่อไปค่ะทุกคนไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะ ไปกินอาหารแบบวัยรุ่นเกาหลีเกาหลีนะคะ บอกได้คำเดียวว่าเยอะมากแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ
ถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเรากำลังขึ้นหรือลง มันอยู่กับเจ๊อ๋อ ไปซื้อผักกะลงมา เจ้า เดี๋ยวไปถ่ายข้างล่าง
หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จก็ไปนั่งย่อยกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะได้ไปทำกิจกรรมอื่นๆ เพราะวันนี้เราต้องทำเวลากันนิดนึงค่ะ
เด้อ ดอกไม้ปลี อะไรวะใบไม้ผลิเนาะ ดอกไม้กำลังบาน
มาเที่ยวกับโทมี่เป็นไงบ้างคะคุณหมอน้อม
ยัง ยังบ่ได้ต้องมาพฤศจิกาเนาะ สนุกมากเลย
อ่า
เปียกด้วย มากๆนะ ตัดสินใจบ่ได้มานะเจ้าตัดสินใจเนาะ
เจ้า คิดว่าจะฝากชีวิตกับโทมี่ไว้ได้ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ได้แน่นอน
โอ้ดูชิลมากเลยฮะ ดีเนาะ
แต่ว่าฟังท่านประธานตอบแล้วเนี่ยเนาะคนลวกคนลวกตอบ
ที่ไหนได้
ต่อไปค่ะ เราก็มากระชากวัยด้วยการมานั่งม้าหมุนนะคะ ให้คิดถึงวัยเด็กกันค่ะ รู้สึกแอบเขินๆตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยพอลงจากม้าหมุนแล้วเราก็ต้องเดินกลับจุดนัดหมาย ตอนนี้ล่ะค่ะ ขอนั่งกระเช้ากลับไม่เดินกลับแล้วนะคะ สถานที่ต่อไปที่เราจะต้องไปทัวร์กันนั่นก็คือ Kolmar BNH ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่มีประวัติศาสตร์กว่าร้อยปีนะคะ ซึ่งผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอาง ยารักษาโรค รวมทั้งอาหารของนักบินอวกาศด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ท่านประธานยังเซอร์ไพรส์พวกเรานะคะ ด้วยการนำสตรอเบอรี่ค่ะ มาฝากทุกคนอีกคนละหนึ่งกล่องนะคะได้ของฝากแล้วก็ไปทานมื้อเย็นกันค่ะ วันนี้เราจะไปทานมื้อเย็นกันที่แม่น้ำฮันนะคะ เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่นานาชาติค่ะ แต่พอตกเย็นที่แม่น้ำฮันนะคะ หนาวมากค่ะทุกคน หนึ่งองศาหนาวไปเลยนะคะ แล้วอาหารก็เยอะมากค่ะ ทานอาหารเสร็จนะคะ พวกเราก็กลับไปต่อที่สตรอเบอรี่กันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและเจอกันใน อี พี หน้านะคะ หวังว่าจะสนุกกันนะ